ประกาศวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งใหม่ในพื้นที่ที่มีปัญหาไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านไปเนี่ยนะคะในช่วงของเดือนเมษายนซึ่งกกต.ประกาศออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ตอนนี้กำลังถูกตั้งคำถามจากสังคมนะคะว่าการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่มีนัยยะทางการเมืองหรือไม่ ซึ่งเป็นมุมมองของอดีตกกต.ก็เห็นว่ายิ่งกกต.นั้นประวิงเวลาจัดการเลือกตั้งออกไปนานเท่าไหร่ประเทศชาติยิ่งเสียหายมากเท่านั้นติดตามได้จากรายงานของคุณกาญจนาสมบุญตันค่ะ
ถ้าหากเราเอาเรื่องของการเลือกตั้งสสเข้าไปผนวกเนี่ย นอกเหนือจากการจะทำให้เกิด พลังในการที่จะคัดค้านที่ดูรุนแรงขึ้นนะครับ ในด้านประชาชนเองก็อาจจะมีความสับสนที่มีการเลือกตั้งสองแบบเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งเป็นความเห็นร่วมกัน นะจากที่ประชุมเมื่อตอนบ่ายนี้นะครับ ซึ่งมาจากทุกจังหวัดเนี่ยก็อยากจะขอให้มีการเลือกตั้งสสในส่วนที่เสียไปนั้นหลังจากการเลือกตั้งสวว่าน่าจะเหมาะสมจึงเป็น ยี่สิบ เมษายนนะฮะแล้วก็เป็น ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ท่าทีของกกต.ต่อการกำหนดวันในการจัดการเลือกตั้งใหม่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำลังถูกตั้งคำถามจากสังคมถึงเจตนาและเป้าประสงค์ของกกต.กับการจัดการเลือกตั้งตามกรอบของกฎหมายที่ดูเหมือนจะประวิงเวลาออกไปจากวันเลือกตั้งเดิมถึงสองเดือนแม้จะมีการอ้างถึงสถานการณ์ของบ้านเมืองว่าในช่วงเวลานั้นน่าจะคลี่คลายมากขึ้น แต่การประวิงเวลาออกไปของกกต.ในสายตาของนางสดศรีสัตยธรรมกลับมองว่าไม่เป็นผลดีต่อการทำหน้าที่กกต.ชุดปัจจุบันเพราะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีเนื่องจากไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้มีจำนวนสสที่สามารถเปิดประชุมสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อีกทั้งกลุ่มกปปส.ได้ประกาศแล้วว่าจะชุมนุมยืดเยื้อถึงเดือนเมษายนอย่างแน่นอน
มันเป็นการที่ว่ายืดเวลาไปเกินกว่าที่มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดที่ ใช้บังคับอยู่ นะครับ คือท่านจะเลื่อนไปยังไงก็ตามเนี่ยโอกาสที่ท่านจะถูก ฝั่งที่ผู้ที่ เป็นว่าที่ว่าที่สสก็ดีหรือ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งฟ้องร้องท่านเนี่ยมีโอกาสมาก เพราะมันเกินกว่าเวลาตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดที่ที่พูดไปแล้วเนี่ย
ในฐานะรุ่นพี่กกต.ที่เคยผ่านการจัดการเลือกตั้งมาแล้วหลายสมัยเห็นว่าหากกกต.ยังประวิงเวลาในการจัดการเลือกตั้งออกไปจนไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ผลที่ตามมาคือสุญญากาศทางการเมืองและการบริหารประเทศต้องหยุดชะงักสุดท้ายประเทศอาจก้าวเข้าสู่วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจนอกเหนือจากปัญหาการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ในขณะเดียวกันเราไม่มีทั้งสภาผู้แทนราษฎรและกำลังจะ มีสสที่ครบสวที่ครบวาระไปเนี่ย แล้วก็รัฐบาลก็ไม่ใช่รัฐบาลตัวจริงเป็นรัฐบาลรักษาการชั่วคราว มันยิ่งเกิดการที่เรียกสุญญากาศของการเมือง ของการ ของระบบประชาธิปไตยขณะนี้บ้านเมืองมันอยู่ในระหว่างการชะงักงันของการ บริหารประเทศนะคะแล้วก็เมื่อมีการชะงักงันของการบริหารประเทศ เศรษฐกิจต่างๆมันก็จะมีลักษณะชะงักงัน
มีการวิเคราะห์กันว่านอกเหนือจากการเลือกตั้งสวที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมจนทำให้กกต.ต้องเลื่อนการเลือกตั้งสสในพื้นที่ที่มีปัญหาออกไปเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนแล้วในห้วงเวลาสองเดือนก่อนถึงวันเลือกตั้งที่อาจทำให้ประเทศทราบผลการเลือกตั้งทั้งหมดว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นอย่างไรอาจเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกครั้งทั้งจากการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ซึ่งประกาศลากยาวไปจนถึงเดือนเมษายนรวมถึงการตัดสินคดีขององค์กรอิสระทั้งปปช.ที่กำลังจะพิจารณาในเรื่องโครงการรับจำนำข้าวและศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าการกู้เงินรัฐบาลโครงการสองล้านล้านซึ่งทั้งหมดล้วนอาจทำให้เกิดผลต่อรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่กำลังรักษาการอยู่ในขณะนี้